พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เอาใจคนที่ชอบทานเทมปุระนะครับ เราจะมาทำไคเซนคากิอาเกะด้งเป็นข้าวหน้าเทมปุระผักรวมและซีฟู้ดครับ เราเริ่มต้นจากการทำซอสที่จะเอาไว้ราดหน้าข้าวก่อนนะครับ ตัวซอสตัวนี้มีความใกล้เคียงกับซอสเทมปุระ แต่จะเค็มกว่าหวานกว่า เนื่องจากว่าเรารับประทานกับข้าวนะครับ และเพื่อให้ได้รสชาติแบบญี่ปุ่นแท้ๆดั้งเดิม เราต้องใช้เครื่องปรุงที่มาจากญี่ปุ่นครับพลเลือกใช้คิโคแมน ไม่ว่าจะเป็นโชยุ มิริน สาเก และก็ดาชิเข้มข้นหรือชิโรดาชินั่นเองครับเราใช้โชยุ มิริน สาเก ชิโรดาชินะครับ น้ำตาลทราย และน้ำสะอาด ตั้งไฟครับ หลังจากที่เดือดนะครับ ให้เราลดไฟครับ เคี่ยวซอสของเราต่อเป็นเวลา 1 นาทีครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะนำซอสของเราออกมาพักนะครับสำหรับไคเซนคากิอาเกะด้งนะครับ ไคเซนเนี่ยเขามีความหมายถึงซีฟู้ดนะครับ เราจะใช้เป็นกุ้งหอยปูปลาปลาหมึกแล้วแต่ที่เราต้องการเลยนะครับ ส่วนคากิอาเกะหมายถึงเทมปุระผักเนี่ยครับเราใช้ผักได้หลากหลายตามใจชอบ ผักที่สุกยากใช้เวลานานให้หั่นชิ้นเล็ก ผักที่สุกง่ายหั่นชิ้นใหญ่ เวลาที่เรานำไปทอดจะได้สุกในเวลาที่ใกล้เคียงกันครับดังนั้นนะครับสำหรับเครื่องที่พลเลือกใช้ในวันนี้ตัวซีฟู้ดของเราก็จะมีกุ้งนะครับหั่นเป็นเต๋าปลาหมึกนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็จะมีเนื้อหอยลายนะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีฟักทองเห็ดเข็มทองข้าวโพดนะครับ หอมใหญ่แล้วก็แครอทแต่ละส่วนเนี่ยครับพลจะแยกเป็น portion เลยสูตรนี้เราทำด้วยกัน3เสิร์ฟครับมาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือตัวแป้งทอดนั่นเองแป้งทอดเนี่ยเราจะใช้แป้งที่กลูเตนต่ำซึ่งได้แก่แป้งเค้กนะครับและเพื่อทำให้กลูเตนในแป้งเค้กเนี่ยลดลงไปอีกนะครับเราผสมแป้งข้าวโพดผงฟูเล็กน้อยเท่านั้นครับอันนี้เป็นเกลือนะครับแป้งเทมปุระเนี่ยนะครับเราจะไม่ใช้ตะกร้อตีเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขาเข้ากันดีเราต้องการให้เขายังมีเศษเนื้อแป้งหยาบๆซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของแป้งเทมปุระนั่นเองครับในการผสมแป้งนะครับเราจะใช้น้ำเย็นจัดสาเหตุที่เราต้องการใช้น้ำเย็นนะครับเพราะว่าน้ำเย็นเนี่ยเขาจะทำให้กลูเตนในแป้งเนี่ย develop ตัวช้าทำให้แป้งของเรากรอบร่วนไม่เหนียวไม่แข็งนะครับและที่สำคัญเวลาที่แป้งของเราเนี่ยมีลักษณะเย็นไปโดนน้ำมันที่ร้อนนะครับแป้งจะจับตัวกันทันทีทำให้อาหารของเราไม่อมน้ำมันนั่นเองครับเอาละครับพลจะใส่น้ำเย็นจัดนะครับลงไปผสมกับส่วนของไข่แดงนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับคนญี่ปุ่นที่เวลาเขาทำตัวแป้งเทมปุระเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าน้ำอย่างเดียวที่เย็นนะครับเขาเอาแป้งทั้งหมดไปแช่เย็นด้วยนะครับก่อนที่จะมาผสมเราลองดูนะครับว่า consistency นะครับหรือเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะต้องมีความหนืดแต่ก็ไม่ได้หนืดเกินไปจนแบบว่าคลุกกับส่วนผสมไม่ได้นะครับพลจะไม่ใช้ตะกร้อตีนะครับแต่จะใช้เป็นตะเกียบเอาละครับหนืดๆประมาณสักแป้งแพนเค้กใช้ได้แล้วครับและเพื่อรักษาความเย็นของแป้งนะครับเราจะลองแป้งในชามผสมนะครับที่ใส่น้ำแข็งแบบนี้ครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะทอดเจ้าไคเซนคากิอาเกะนะครับเป็น portion นะครับเครื่องแต่ละ portion นะครับอันนี้นะครับพลตักแป้งลงไปนะครับเล็กน้อยครับแล้วก็ลองคลุกนะครับ แค่พอให้แป้งเนี่ยเคลือบส่วนประกอบได้ดีครับเพื่อความง่ายในการทำงานนะครับเราจะใส่ส่วนประกอบเนี่ยครับลงบนกระดาษไขแบบนี้นะครับเกลี่ยออกให้เป็นแผ่นๆนะครับแล้วเราก็จะนำลงทอดที่170 องศาครับ นอกจากตัวคากิอาเกะนะครับเราจะทอดใบโอบะนะครับชุบแป้งบางๆครับ ก่อนที่เราจะใส่ตัวไคเซนคากิอาเกะนะครับเราก็ราดน้ำซอสเล็กน้อยครับ พลเป็นคนที่ชอบทานไคเซนคากิอาเกะด้งมากเพราะว่าเป็นคนชอบเทมปุระแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าไหนๆจะทานเทมปุระทั้งทีก็ทานให้เป็นอาหารจานหลักไปเลยนะครับและนอกจากตัวกุ้งแล้วนะครับหรือซีฟู้ดเรายังได้ประโยชน์จากผักอีกเยอะแยะมากมายและตัวน้ำซอสเองเนี่ยครับก็รสชาติจัดจ้านเวลาที่คลุกลงไปกับข้าวแล้วบอกได้เลยว่าอร่อยทุกคำครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ